สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เราจะมา pickacard นะคะ ในหัวข้อรักครั้งใหม่ของคุณค่ะ เป็นใครเนาะค่ะ จากไพ่สามกองนะคะ หนึ่ง สอง สาม ให้เวลาคุณนะคะ เลือกไพ่นะคะ จากกองที่คุณชอบหรือรู้สึกว่ามันดึงดูดใจคุณ น่าจะเป็นเรื่องราวของคุณ เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณเขาจะเป็นใครค่ะ เอ่อ เรามาเริ่มจากที่ไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ Ace of Cups Nine of Pentacles Ten of Cups Seven of Cups Six of Cups เท่าที่ดูนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณนี่มีแนวโน้มจะเป็น ชาวเขาเรียกว่าธาตุธาตุน้ำซะเป็นส่วนใหญ่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นรัก คนนี้นะคะ อาจจะมันได้ทั้งสองแบบเลยนะ อาจจะเป็นรักที่แบบเจอปุ๊บรักแรกพบเจอแล้วถูกใจ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่ามิตรภาพเก่าๆค่ะเอ่อที่เคยวนเวียนกลับมา ถ้าบางคนบอกว่าฉันไม่ต้องการคนรักเก่า ก็อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ เพราะว่าดูแนวโน้มว่าครั้งใหม่ของคุณเนี่ย บางคนอาจจะเป็นคนรักใหม่ที่เจอปุ๊บก็รู้สึกถูกใจเลยค่ะ หรือบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นคนรักเก่าก็ได้ แต่อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักมีมีความรู้สึกดีๆ แล้วคุณกับเขาก็เหมือนแยกจากกันไปค่ะ คนนี้จะเป็นคนที่ดูแล้วอ่ะมีฐานะอยู่นะคะ เป็นคนที่ชีวิต คือมีพร้อมอ่ะค่ะ มีฐานะมี มีมีงานมีมีเงินมีบ้านมีรถมีทุกอย่างค่ะค่ะ ชีวิตค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ หรือจะเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะสมบูรณ์ก็ได้นะคะ คือเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่อบอุ่นมีฐานะมั่นคง แต่ลักษณะคนนี้เขาอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนคุณเป็นในสเปคของเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะแอบดูคุณอยู่สักพักหนึ่ง หรือคนนี้นะคะพูดถึงอ่ะก็เป็นคนมีเสน่ห์ได้เหมือนกันค่ะ คือ ลักษณะเป็นคนมีเสน่ห์แสดงว่า เขาอาจจะมองมองใครอยู่หลายคน แต่ที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเพราะด้วยว่าเขาเห็นแล้วเขารู้สึกถูกใจคุณ คุณเป็นคน น่ารักอัธยาศัยดีค่ะ หรืออีกในหนึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักอัธยาอัธยาศัยดีเหมือนกันค่ะ เป็นคนกันเอง เป็นคนที่ว่าเรียบง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วแนวโน้มโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ จะเป็นคนที่อาจจะเป็นทั้งคนที่เจอแล้วก็ถูกใจตั้งแต่ครั้งแรกค่ะหรืออาจจะเป็นคนเก่ามิตรภาพเก่าๆเพราะว่าบางคนก็บอกว่าไม่ต้องการรอแล้วนะคะสำหรับเออรักเก่าเออก็ ถ้าไม่ใช่ถ้าใช่เราไม่ต้องการรอก็ผ่านไป แต่บางคนอาจจะไม่ใช่เป็นคนรักเก่าแต่อาจจะเป็นมิตรภาพเก่าๆอย่างที่บอกไว้ก็เป็นไปได้นะคะค่ะ ก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าจะต้องเป็น คนรักเก่าที่บางคนที่แบบไม่รอแต่ถ้าบางคนที่ยังรออยู่คุณก็มีโอกาสที่จะเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ Knight of Swords The Devil โอ้ Knight of Cups King of Swords Five of Pentacles ค่ะคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเขาอาจจะโสดมาพักใหญ่เหมือนเขากำลังเหงารู้สึกเหงาโดดเดี่ยวค่ะแต่นิสัยอาจจะด้วยเป็นคนที่ดูเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีค่ะแต่ก็มีความเป็นคนที่ลักษณะมีความใจร้อนเหมือนเขามีสองบุคลิกอะค่ะคือจะมีทั้งลักษณะเป็นคนกันเองน่ารักเป็นคนอัธยาศัยดีเข้ากับใครก็ได้เป็นคนเรียบง่ายเป็นคนจิตใจดีหน้าตาดีค่ะแต่ก็มีความที่เขาเรียกว่าใจร้อนเหมือนกันใจร้อนโผงผางหรือเป็นคนที่มีความเด็ดขาดค่ะอาจจะอารมณ์อารมณ์ร้อนค่ะหรือเข้ามาเนี่ยพูดถึงอ่ะเขาค่อนข้างที่จะมีความพิศวาสในตัวคุณมากเลยค่ะอาจจะมีความรู้สึกในเชิงแบบเหมือนสิบแปดบวกก็ได้ค่ะคนนี้ลักษณะจะเป็นคนที่พูดตรงนะคะพูดตรงและเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่เหมือนต่อสู้ชีวิตเป็นคนที่ชีวิตเขาผ่านการต่อสู้มาคือบางคนนี่มีฐานะนะค่ะแต่ว่าเป็นคนที่ต่อสู้อย่างบางคนเนี่ย มีฐานะก็จริงแต่สมัยเรียนเนี่ยทำงานด้วยอย่างเนี้ยเขาถือว่าใช่หรืออาจจะเป็นคนที่ อยู่ในเครื่องแบบก็ได้เหมือนกันนะคะจะเป็นคนที่ ลักษณะอาชีพพวกเหมือนพวกที่อยู่ในเครื่องแบบอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้มาดู ลักษณะอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนคนนี้คนที่กำลังจะเข้ามา รักครั้งใหม่ของคุณ นิสัยเขาจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะค่ะแสดงว่าเหมือนเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวด้วยเป็นคนที่มีความอดทนสูง จะเป็นคนที่มาเติมเต็มให้กับคุณนะคะอ่ะเหมือนเนี่ยดอกไม้ที่มันหายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยคนนี้เข้ามาเนี่ยเข้ามาจะเติมเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสมบูรณ์ค่ะ self-worth แต่ไพ่ก็จะบอกนะคะว่าให้ตัวคุณเองนะคะเห็นคุณค่าในตัวคุณเองถ้าคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณเองแล้วเนี่ยคุณก็จะนำพาซึ่ง คนดีๆใครๆก็อยากเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ จะบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับ รักครั้งใหม่ของคุณ Trust ค่ะ แสดงว่าคนนี้ดูแล้วเป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะ แสดงว่าคือเขาบอกสถานการณ์เนี่ยมันเหมือนคุณจะดึงเรียกคนที่ คุณศรัทธาหรือว่าคนที่คุณไว้วางใจได้คนที่คุณเชื่อใจได้ค่ะ Worth waiting for อ่าค่ะเขาบอกว่าคุ้มค่าแห่งการรอคอยนะคะจะเป็นคนที่คนเรานะคะบางทีไม่ต้องรีบร้อนนะคะในเรื่องของความรัก ถ้าจะมีเข้ามาถ้าเข้ามาแล้วไม่ดีก็อย่าพึ่งดีกว่ารอดีกว่าแต่คนนี้เขาบอกว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยมันเป็นรักที่คุ้มค่าแห่งการรอคอยค่ะเขาคงจะเป็นคนที่เอ่อเข้ามาแล้วทำมาเติมเต็มคุณให้มีความสุขนะคะ ค่ะ flirt flirt ค่ะเอ่อ flirt มันก็เหมือนการอ่อยหรือว่าการบริหารเสน่ห์นะคะแต่เราบริหารเสน่ห์กับคนรักของเราก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะก็เป็นสิ่งที่ปกติเป็นสิ่งที่ใครๆเขาก็ทำกันค่ะก็เพราะฉะนั้น เขาบอกรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ยค่ะเป็นคนที่ไว้ไว้ใจได้คุ้มค่าแห่งการรอคอยคุณสามารถที่จะเหมือนแสดงออกมาค่ะว่าแสดง แสดงคือเรารักชอบหรือมีความถูกใจเราก็ไม่อาจจะ ก็มีบ้างนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีการเก็บอาการบ้างแต่ว่าก็สามารถที่จะบริหารเสน่ห์ของคุณได้บ้างเหมือนกันเพราะมันมาถึงการ flirt ก็คือการที่อาจจะบริหารเสน่ห์ค่ะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ไม่แปลกนะคะที่คุณจะสามารถแสดงความรู้สึกความในใจอะไรของคุณออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะทีนี้เราเรามาดูนะคะ ลัคนาราศี ระหว่างเขากับคุณ จะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้าง ราศีมีน ราศีกุม ธาตุดินค่ะธาตุดินก็มังกรพฤษภกันค่ะ เลขนะคะมีเลขสิบสองเลขสิบเอ็ดเลขยี่สิบหกก็เลขเหล่านี้ก็อาจจะเป็นเลขอะไรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาก็ได้อาจจะเป็นวันที่ได้เจอกันหรืออาจจะเป็นวันเกิดเขาหรือวันเกิดคุณเป็นเลขที่อาจจะมีความหมายระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะก็จบนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองรักครั้งใหม่ของคุณนะคะเป็นใคร เขาคือใคร คนใหม่หรือคนเก่า หรือว่าใคร Ace of Wands Knight of Pentacles Three of Cups Five of Swords Eight of Cups ก็ที่ดูพลังงานโดยรวมนะคะคนนี้ ลักษณะถ้าดูลักษณะเขาก่อนลักษณะจะเป็นคนที่ ขยันเป็นคนคล่องค่ะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะหาเงินเป็นคนที่ไม่อยู่เฉยในหัวธุรกิจค่ะ ลักษณะเป็นคนที่ เก่งในเรื่องของการทำงานคุณกับเขานะคะหรือเธออาจจะเจอกันจากการที่ว่า บางคนอาจจะเจอกันจากในเรื่องของการงานแต่บางคนอาจจะเจอกันจากการที่ ได้ พบปะสังคมหรือว่าออกไปข้างนอกค่ะแล้วได้เจออาจจะเป็นพวกแฮงเอาท์หรือเป็นพวกในกลุ่มเพื่อน อที่ได้พบปะดูสิคะเนี่ยในการในการที่ที่ได้คบกันแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยนะคะเป็นไปได้นะคะว่า คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยถูกชะตากันนักค่ะเพราะว่าอาจจะแบบต่างฝ่ายต่างจะเหมือนเป็นคนมีอีโก้หรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า เชื่อมั่นในตัวเองเอ่อแบบประเภทหลักการหรือความคิดไม่ค่อยตรงกันเหมือนแรกๆนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวัง แล้วหันหันหลังเรื่องความรักมาชีวิตเขาหรือเธอเคยผิดหวังหันหลังความรักแต่เขากับคุณเนี่ยทีแรกเจอกันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกชะตาปิ๊งกันนักแต่ว่าเหมือนจากการได้พบปะได้เจอกันหรือในกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงค่ะมันก็เลยเออ อาจจะมีอะไรที่เริ่มเริ่มเริ่มแบบ สนใจเริ่มคลิกเริ่มดูกันไปค่ะ มาต่อกันนะคะ Wheel of Fortune อ่า จ้ะ Three of Pentacles อ่ะ Ten of Cups King of Swords Ace of Cups คนนี้ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับบางรายนี่เขาเรียกว่า เอ่อเจอกันจากการเหมือนพบปะสังคมค่ะได้พบปะมีการแฮงเอาท์หรือบางคนอาจจะเจอกันจากในเรื่องของธุรกิจการงานมีเรื่องของการได้พูดได้คุยกันค่ะลักษณะ พูดถึงว่าคนนี้จะเป็นคนที่ จริงแล้วอัธยาศัยดีนะคะเป็นคนคล่องเป็นคนอัธยาศัยดีค่ะเป็นคนนิสัยกันเองเรียบง่ายแต่ถึงอาจจะเป็นคนที่มีความคิดอะไรเป็นของตัวเองจะจะทำให้ดูเหมือนเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วบางทีอาจจะบางครั้งเหมือนบางทีแบบไม่ค่อยฟังไม่ค่อยฟังใครนักค่ะเพราะว่าเขาจะมีทั้ง Five of Swords แล้วก็ King of Swords คนนี้จะเป็นคนที่พูดตรงแต่เป็นคนที่พูดตรงนะคะพูดตรงแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองหรือเป็นคนที่ ชีวิตเขาหรือเธอเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมาคือบางคนเนี่ยมีฐานะค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ ทำงานมาแต่เด็กคือบางคนมีฐานะก็อาจจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเพราะว่าลักษณะน่าจะมาจากครอบครัวที่ดูแล้วอบอุ่นรักใคร่กันดีค่ะหรือคนเนี้ยที่จะเข้ามาครั้งใหม่เนี่ย มีเกณฑ์ที่เข้ามาแล้วคิดอยากจะลงลงเอยหรือว่าอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณได้ก็เหมือนกันค่ะ คนนี้นะคะอย่างที่บอก ลักษณะ บางคนที่มาจากครอบครัวที่มีเงินมีฐานะแต่ว่า ชอบสร้างตัวด้วยตัวเองจะเป็นคนในลักษณะนี้หรืออาจจะอาชีพอยู่ในสายพวกประเภท เอ่อพวกเกี่ยวกับคนในเครื่องแบบ หรือในพวกสายช่างอะไรเนี่ยอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะค่ะ คนนี้อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนคนทางไกลกับคุณค่ะ แต่เหมือนว่าได้พบได้คุยกันแล้วอาจจะด้วยทั้งสองฝ่ายทีแรกอาจจะแบบ ไม่ยังไม่คลิกกันนักเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมีเหตุผลมีหลักการอะไรของตัวเองแต่หลังจากที่คุยคุยกันมีการได้พบปะได้เจอกันค่ะแล้วมันจะมีความรู้สึกก็มันคลิกหรือว่ามันลงตัว มันจะรู้สึกว่าใช่ค่ะเพราะว่าที่จริง มันก็จะได้ทั้งสองสองฝ่ายคืออาจจะเป็นทั้งเขาและคุณอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันคืออาจจะเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยยอมคนเหมือนกันค่ะแต่ก็เป็นคนที่พูดตรงและเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมาเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยอาจจะ พูดตรงก็จริงแต่ว่าเป็นคนอัธยาศัยดีค่ะเป็นคนกันเองเป็นคนที่ไม่เรื่องมากค่ะ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนคนทางไกลกับคุณค่ะ ในรักครั้งใหม่ของคุณนะคะค่ะทีนี้มาดูไพ่ Love Story นะคะ Oracle Card ไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติม Memories อืม ค่ะ Memories Flirt ดูแล้วแสดงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ มีความน่าสนใจนะคะ มีความน่าสนใจมันเลยทำให้เขาดูแล้วรู้สึกว่า เอ่อ คุณนี่เป็นคนที่ มีเสน่ห์ ดูสิคะเนี่ย เหมือนเขาอยากจะจูบคุณเลยค่ะ แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ Memories นะคะ พูดถึงบางคนเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ที่อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยจากกันไปแล้วค่ะ กลับมาคนเก่าบางทีคนที่เคยหันหลัง บางทีหันหลัง มีเป็นไม่ถึงขั้นพันเป็นแฟน หรือคบคบกันหรือคุยคุยกันแล้วเหมือนมีการเคยหันหลังกันไปด้วยความไม่เข้าใจกันแล้วกลับมาเจอกัน แต่มันยังมีความทรงจำที่ดีๆต่อกันนะคะ มันจะเป็นคือในกองหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นดูแล้วมันตีได้หลายในเหมือนกันดีได้ทั้งเหมือนพลังงาน คนใหม่ คนใหม่ก็เยอะค่ะ เก่าก็อาจจะมีแต่ว่าเหมือนเป็นส่วนน้อย คือเป็นคนเก่านี่อาจจะเป็นเพียงแค่เหมือนเคยเจอกันค่ะ แล้วอาจจะแบบ มีความเหมือนน้อยใจอะไรหรือว่าอะไรไม่เข้าใจกันแล้วหันหลังให้กัน แต่ยังมีความทรงจำที่ดีๆเลยยังกลับเข้ามาค่ะ คนนี้เขาก็บอกว่าเป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะ ไว้ใจได้ trust ค่ะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้ค่ะ เป็นคนที่ คุณไว้ใจได้ เขาเป็นคนถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งค่ะ แต่ดูแล้วเหมือนเขารู้สึกว่าคุณนี่เป็นคนที่น่าสนใจมากเลยนะ ค่ะ อยากจะจูบคุณเลยนะคะเนี่ย ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ให้จะบอกอะไร โอ้ Wedding เลยเนาะค่ะ รักครั้งใหม่ของคุณ มีโอกาส ค่ะ มีโอกาสที่จะถึงขั้นแต่งงานได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสพัฒนาไปถึงขั้นนั้นได้ Past life relationship ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเหมือน เอ่อ คน คนที่เคยรู้จักกันอย่างที่ว่านะคะ ว่าอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมา หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนบางคนแบบเหมือนในอดีตชาติน่ะได้ที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่า แต่นี่เขาบอกว่า new love นะ อ่า มีทั้ง เอ่อ อาจจะเป็นรักเก่า ค่ะ เอ่อ ในอดีตชาติ หรือเป็นคนที่เคยน้อยใจไม่เข้าใจกันและหันหลังกัน มีความทรงจำดีๆ แล้วกลับมา แต่ครั้งนี้ อ่า แต่ก็พอทนนะคะ ก็เรียกว่าเป็นรักใหม่ได้นะคะ เป็นรักใหม่ เป็นรักใหม่ที่เข้ามา อ่า อาจจะมีเกณฑ์ถึงขั้นลงเอยแต่งงานได้ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ลัคนาราศีระหว่างคุณ กับเขาหรือเธอจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้าง หรือว่าวันเกิดอะไร Mercury ก็จะเป็นอาจจะคุณกับเขาหรือ ได้นะคะ วันพุธ วันจันทร์ ลิบราราศีตุลค่ะ ถามให้ ราศีสิงห์ค่ะตัวเลขนะคะเลขห้าเลขเจ็ดเลขสิบสี่เลขสิบห้าอันนี้ไม่ใช่เลขใบหวยแต่อาจจะเป็นเลขที่มีความหมายระหว่างคุณกับเขาค่ะอาจจะเช่นว่าเป็นเลขเหมือนเลข วันเกิดของใครหรือเป็นเลขวันที่ได้เจอกันรู้จักกันมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันก็ได้นะคะวันเจอกันอะไรก็ได้ค่ะก็จบนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามรักครั้งใหม่ของคุณนะคะเขาจะเป็นใคร คนใหม่คนเก่าดูแล้วที่ผ่านมาก็จะเป็นไปได้ทั้งสองพลังงานเหมือนกัน The Hangman Page of Swords Queen of Wands The Emperor Strength ค่ะ เท่าที่ดูพลังงานของคนนี้นะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ The Hangman ค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่มีชีวิตอะไรที่เหมือนมันยัง มีมุมมองหรือความคิดอะไรที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นหรือชีวิตของเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะยังมีอะไรที่ติดพันหรือว่าอะไรชีวิตอะไรที่มันยังแบบเขายังดำเนินต่อไปไม่ได้เขากับเกี่ยวกับเรื่องของความรักเขายังมีอะไรสัมพันธ์อะไรที่ค้างคาอะไรกับใครอยู่บางคนนะคะค่ะแต่แล้วจะเข้ามาเป็นรักใหม่ของคุณได้อย่างไรมันก็ต้องเข้ามาได้เนาะค่ะถ้าในเมื่ออ่า เขาก็ต้องมันก็มีแสงสว่างอยู่นะคะมันก็มีโอกาสเขาก็มองเห็นหนทางอยู่ว่าเขาอะจะเคลียร์กับพลังงานคนเก่าเขาได้ค่ะคนนี้น่าจะเป็นอาจจะเป็นคนที่ ดูแล้วนะคะคนคล่องนะเป็นคนคล่องดูมีชีวิต เรียกว่าสดใสดูมีชีวิตชีวาดูสักเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเร็วเป็นคนที่คล่องค่ะ ชีวิตไม่อยู่นิ่ง เป็นคนเก่งนะคะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถือว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งเก่งเรื่องงานค่ะ เป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนที่มีความรับรับผิดชอบสามารถจะประสานงานหรือว่าติดต่อกับใครได้ทุกคนค่ะอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี เป็นคนลักษณะที่ เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงค่อนข้างที่จะแบบเป็นคน มีเขาเรียกว่ามีอำนาจบารมีในตัวเองก็ได้นะคะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นคนที่ใครเห็นแล้วก็รู้สึกเกรงแต่ ในข้อของ บางทีข้อเสียของเขาคนพวกนี้ มีความมั่นใจในตัวเองสูงก็อาจจะเป็นคนที่มีเลยทำให้เป็นคนที่มีอีโก้สูงด้วยไปในตัวค่ะแต่ลักษณะเป็นคนมั่นใจหรือ นะคะพูดถึงว่า ถ้าอาชีพอาชีพของคนเนี้ยถือว่าอาชีพอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นพวกนักธุรกิจหรือพวกอะไรที่เกี่ยวข้องนักการเมืองเป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจบารมีมี connection เยอะค่ะอ่าแล้วลักษณะ ถ้า คุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะเรียกว่า รักครั้งใหม่ที่เข้ามาของคุณนี้เขาจะค่อนข้างที่จะเกรงคุณเขาจะเชื่อคุณเขาจะยอมยอมให้คุณแบบเออยอมให้คุณ เหมือนแบบชี้นำหรืออะไรเขาได้เหมือนกันนะถึงเขาจะมีอำนาจบารมีมีอีโก้สูงค่ะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณจะได้เจอผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูงมี มีภาวะความเป็นผู้นำค่ะ แสดงว่าคนนี้นะคะพูดถึงอ่ะ คนที่เข้ามาเนี่ยถึงจะอาจจะดูเป็นคนมีอำนาจบารมีใครๆก็เกรงใจแต่ถ้า เอ่อเขาเป็นผู้ชายเข้ามาเนี่ยเขาก็จะยังมีความเกรงคุณเหมือนกันนะค่ะก็แสดงว่าที่จริงแล้วว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี มี เอ่อความแข็งค่ะมีจุดเด่นคือมีความแข็งที่เหมือนกันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมี มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำเหมือนกัน Nine of Wands Seven of Wands Two of Cups เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ The Wheel ก็คือ Wheel of Fortune Temperance อืมแต่เท่าที่ดูอันนี้ค่อนข้างจะไม่ได้บอกว่าเป็นพลังงานคนเก่าค่ะน่าจะเป็นคนที่เข้ามาเขาจะมามอบความรักให้กับคุณคนนี้อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนคนไกลกันกับคุณค่อนข้างจะน้ำหนักเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนคนที่อยู่ไกลกันกับคุณค่ะ ลักษณะเนี่ยเป็นคนที่ จะเป็นคนเหมือนประนีประนอมเก่งค่ะประนีประนอมเป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างสมดุลค่ะ อ่าเป็นคนที่ชีวิตอาจจะมีการเหมือน เคลื่อนเคลื่อนไหวอยู่ได้ตลอดนะแต่เป็นคนที่ ต่อสู้ชีวิตนะคะเป็นคนลักษณะ เรียกว่าไม่ยอมอะไรไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาอะไรได้ใดๆเลยค่ะเป็นคนที่สู้ ไม่ว่าอะไรค่ะ แต่ตัวคนนี้เป็นคนที่ถือว่าชีวิตนะเหมือนแบบ จะอยู่กับงานดูสิคะเนี่ยมีแต่ไม้ รองรับเขาค่ะไม้มันก็คืองานชีวิตคนนี้จะอยู่กับงานคนนี้นะคะพูดถึงว่า อ่ามันก็ถ้าโดยปกติทั่วไป พวก Nine of Wands พวกเก้าไม้จะเป็นพวกเหมือนชีวิตเคยอาจจะเคยเจ็บช้ำเรื่องความรักหรือว่าเคยชีวิตเคยเจอเรื่องอะไรไม่ค่อยดีมาแต่คนนี้ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะเพราะเขาเขาชูไม้เขาอาจจะผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรมาเยอะก็ได้ค่ะเพราะว่ามันมีทั้งไม้ที่ตั้งและไม้ที่ล้มชีวิตเขาผ่านอะไรมาเยอะแต่ตอนนี้มองว่าชีวิตเขาเธอเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จถือไม้แล้วมีแสงสว่างนะคะค่ะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณแน่ ค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ นะคะ Love Story Oracle Card ไพ่จะมีคำแนะนำหรือไพ่มีอะไรบอกนะคะ คนนี้คนนี้ก็ถือว่าเป็นคนอัธยาศัยดีมีน้ำใจด้วยนะคะ Maturity น่าจะเป็นคนที่มาเติมเต็มชีวิตคุณนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้อาจจะเขาเรียกว่าเหมือนดอกไม้ที่ครึ่งหนึ่งนะ ส่วนที่หายไปเขาจะมาเติมเต็มในส่วนที่มันหายไปของคุณทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกมันมีความเติมเต็มค่ะ Self-worth แต่ขอให้คุณนะคะ รักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณเองมันจะทำให้คุณนะดึงดูดคนดีๆเข้ามา Fun แสดงว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความสนุกสนานค่ะเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่มีความสุขสนุกสนานหรือเขาเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้ชีวิตของคุณนะคะมีความสุขนะอ่ามีความสุขอาจจะแบบว่าชีวิตนะคะเนี่ยเหมือน ค่อยๆขึ้นไปอย่างเงี้ยชีวิตดูนะคะเนี่ยมีแต่ความสุขค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่จะบอกอะไรฮันนีมูนโอ้เมื่อกี้ wedding ตอนนี้ฮันนีมูน ค่ะอันนี้มาฮันนีมูนเลยนะมีโอกาสที่คนนี้เข้ามาแล้วมีเกณฑ์ถึงขั้นที่จะ ฮันนีมูนหรือว่ามีโอกาสที่จะลงเอยกันได้สูงนะคะ Worth waiting for นะก็บอกว่าคนนี้คุ้มค่าแห่งการรอคอยนะคะแสดงว่าบางคนเราไม่จำเป็นต้องรีบเนาะค่ะ บางทีเขาเรียกว่าเหมือนช้าๆได้พระเล่มงามค่ะคุณอาจจะรอใครเข้ามาแต่รักครั้งใหม่ของคุณนี้เขาถือว่าเป็นรักที่คุ้มค่ากับการที่คุณรอคอย codependency นะ แต่ความรักนะคะมันก็เหมือนต้องการ เอ่อความเป็นส่วนตัวมันตีได้สองในนะค่ะคือบางคนเราอ่ะก็ต้องการความเป็นส่วนตัวของตัวเองแต่อีกในหนึ่งถ้าเรามีเราเราไป เอ่อเรามีความรักแล้วเราไปสนใจอะไรไม่สนใจคนรักค่ะมันเหมือนกับการที่เราไม่ใช้ชีวิตไม่สมดุลมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหานี่เป็นเพียงคำแนะนำของไพ่นะคะว่าถ้าเรามีความรักเราก็จะต้องเหมือน ให้ ให้อิสระซึ่งกันแต่ก็จะต้องดูแลกันค่ะ นี้มาดู ว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ อยู่ในลัคนาราศีอะไรกันบ้าง ราศีมีน อาจจะเป็นคนวันเสาร์นะคะ ราศีพิจิก ราศีตุล ค่ะ ก็ จบนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามคลิปนี้จบแล้วนะคะค่ะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านค่ะขอให้มีได้เจอแต่ความรักดีๆรักครั้งใหม่ที่เข้ามาขอให้เจอคนดีถ้าคนไม่ดีเอ่อเราก็เราก็ต้องเห็นคุณค่าตัวเราเองนะคะเราต้องรักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเราเองแล้วเราจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราค่ะเอ่อคลิปนี้ไปแล้วนะคะค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ